ที่สภ.เมืองอุดรธานีนางจำปีอายุ 72 ปีเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนบอกว่ามีคนร้ายเข้ามางัดบ้านขโมยทรัพย์สินไปหลายรายการเหตุเกิดที่บ้านเลขที่ 85 หมู่ 4 ตำบลบ้านเลื่อมอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีก็จึงเดินทางมาลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานและทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองหลังทราบเรื่องออกตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ โดยนางจำปีผู้เสียหายบอกว่าตนได้ออกไปดำนาและนอนที่เถียงนามีการล็อกบ้านไว้อย่างดีเช้าวันนี้กลับมาบ้านเพื่อนบ้านบอกว่าประตูรั้วเปิดอยู่คาดว่าจะถูกคนร้ายเข้ามาขโมยของเมื่อตรวจสอบดูภายในบ้านพบว่ามีร่องรอยการรื้อค้นเหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพนะครับกระจุยกระจายทรัพย์สินหายไปเช่นโทรทัศน์ขนาด50 นิ้วราคาก็ประมาณเกือบ 10,000 บาทนะครับเตาแก๊สถังแก๊สตู้เย็นเงินสดนี่ 5,000 บาทนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นโอ้เอาไปหมดเลยครับท่านผู้ชมครับ ส่วนตัวรู้สึกเสียใจมากที่โจรมายกเค้า เนื่องจากข้าวของเครื่องใช้นั้นก็ใช้อยู่เป็นประจำฝากถึงคนร้ายด้วยขอร้องอย่าไปขโมยของชาวบ้านคนอื่นอีกให้ทำงานสุจริต จะมาทำแบบนี้แม่จริงๆแล้วหากไม่มีเงินซื้อข้าวนะมาขอก็จะให้ด้านเพื่อนบ้านบอกว่าช่วงกลางคืน2 วันที่ผ่านมามีฝนตกก็คิดว่าคนร้ายคงใช้โอกาสนี้เข้ามาขโมยทรัพย์สินสุนัขที่เลี้ยงไว้มันก็ไม่เห่าว่าอย่างนั้นนะครับ
ก็ตู้เย็น ตู้เย็นจักนิ้วแม่อะไรมาถึงหรอก แล้วก็ ถ้วยชาม ถ้วยชามที่การใช้น่ะเยอะแยะอยู่เราไป เอามันงัดออกเลยแหละตะกี้มันล็อกเนาะหลานเนาะมันก็เลยไปซื้อกุญแจนะมันมาใส่ มันเก่าเนี่ยน่ะ มันเอาดอกออกดอกนึง นี่ก็งัดก่อนเนาะ
พังเสียหายเบิด
เอาไปมัน
ก็หายไป
มีเตาแก๊สมีถังแก๊สทีวี50 นิ้ว แล้วก็ตู้เย็น ตู้เย็นจักนิ้วแม่อะไรมาถึงหรอก แล้วก็ ถ้วยชาม